โอเคครับเราก็มาสอนเล่น One Piece Legendary พื้นฐานมากๆนะครับ ขอดูเพจก่อน มาครับ One Piece Legendary เป็น One Piece ในตำนานถ้าใครเคยเล่นแล้วขอโทษด้วย มาสอน นะครับOne Piece Legendary เนี่ย ถ้าเราเกิดมาตอนแรกมันจะมีสี่ จุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันให้เรา spawn นี่ สอนเล่นพื้นฐานไม่ใช่ฟาร์มนะ นี่ก็นี่มีกล่องให้เก็บเงินได้55 บาท 65 บาท แล้วก็แนะนำเมนูตรงนี้นิดนึงมานี้ ให้ซื้อเพชร อิโมจิ อิโมจิคืออิโมจิท่าทางแล้วก็นี่เพิ่งซื้อหมวกแล้วก็แต่งตัว shop พวกร้านขายมีของขวัญอันนี้ ผมจำ อันไหนผมไม่ค่อยได้เล่นนะ จะไม่ได้แล้วอันไหนคือไหน มา นี่ตอนนี้คือเพชรนี่คือเงิน One Piece Legendary มีข้อเสียข้อหนึ่งใจหลวงมาก คือเวลารีผลเนี่ยเราต้องเสีย Robux นะนี่ถ้าเขาอยากรีผลให้กดตรง shop นี่ รีมูฟ ผลปีศาจตรงนี้ นี่เสีย100 Robux นะครับถ้าใครกินผลปีศาจแล้วคิดดีๆนะที่คุณจะเสีย100 Robux เพื่อเปลี่ยนผล ต่อไปอะไรเนี่ย สุ่มอะไรวะผมไม่ค่อยได้ใจนะผมไม่ค่อยได้ สองอันนี้ผมไม่ค่อยได้แตะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้แตะ stat เอา stat ก่อน เลือด หมัด อันนี้แหละวะอันนี้ไฮคิอันนี้ดาบ อันนี้น่าจะปืนหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็อันนี้คืออะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะผมเพิ่ง เข้ามาเล่นเมื่อกี้ ไม่ใช่เข้ามาเล่นดิ นานๆเข้าครั้งหนึ่งนะ ปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ผมเข้าเกมนี้ ไม่ปีแรกดิเป็นครั้งแรกของปีที่ผมเข้าเกมนี้ มันเป็นอันอัปเดตใหม่ผมไม่รู้ตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไรไม่รู้อ๋อ แซม quest แซม quest คืออะไรล่ะผมจะมาอธิบายให้ทีหลัง gem 60 เบรีค่าหัวการฆ่าอันนี้ไม่รู้ อันนี้ เหมือนเมนูอ่ะอันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้ พวกหมัดเวลาเราใช้แบบหมัดอะไรได้ อันนี้ก็ อะไรวะ ดาบ ผมไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะ อ๋อ พวกหนังสติ๊ก พวกปืน นี่เหมือนเดิม ดาบ มีมากมาย Devil Fruit ก็จะมี skill ตัว Z ตัว X ตัว C ตัว V หรืออาจจะมีน้อยหรือมากกว่านี้ อันนี้คืออะไร ฮาคิ ฮาคิก็ต้องกดมีตัว E เอ้ยตัว R ตัว Q ฮาคินะ แล้วก็นี้คืออะไรไม่รู้ แล้วก็ setting ไม่ไปอยู่นะ โอ้ กดที่เฉย นี่นะ ผมใช้ผลนี่อยู่ผลแก๊ส มันจะมี skill สุดเฟี้ยว มีดาบ lightsaber ด้วย ฟันปูนี่แน่ นะ ผมจะมา แบบเนี้ยเวลาหาผลปีศาจต้องรับ quest หานะครับ ไม่ใช่ดีๆจะหาเหมือน Blox Fruits King Hit ทูฮิต ก็ไม่ได้หาง่ายครับ มันต้องรอ 30 นาทีนะ กว่าจะรับ quest นี่ คุณจะดูเวลาไง ให้กด โอ้ ไอ้นี่ ผมมีนะ ผมไม่ค่อยได้เล่น แต่ดีโอ้ ไปที่ stat นี่แซม quest เหลืออีก 24 นาทีกับอีก 10 วินาทีนะครับ ถ้ามันเหลือศูนย์แล้ว ถ้ามันเหลือศูนย์ขอเปิดนี่นะ ถ้ามันเห็น นี่ คุณเกิดตรงนี้ คุณลอยมานี่ นี่ นี่นะ ปุ๊บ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  คุณลอยตรงนี้ เฮ้ย โอ้ สุดยอด เกือบ ตายเนี่ย ก็นี่นะ นี่คือแซม กดเข้าไป นี่ พอเสร็จแล้วใช่ไหมมันจะให้กดนี่ มันจะมีตรงเนี้ยให้กดรับ quest แล้วตรงนี้ก็คือ แบบใครขี้เกียจรอก็เสีย100 Robux เพื่อรับ quest แซม ผลเนี่ย มันจะมี common uncommon และ rare นะครับ ก็แล้วแต่ดวงเลย ผมเคยเจอ rare แค่เดียวคือผลนี้นะครับ ผมเล่นหลายวันอยู่นะกว่าจะเจอผล rare ก็เสียหลาย Robux หลายร้อย Robux อยู่นะ ก็จะได้ ก็คลิปนี้เล่นเบื้องต้นแค่นี้ ส่วนวิธีการฟาร์ม stat ผมลืมวิธีการฟาร์ม stat นิดนึง stat defense จะฟาร์มยังไง ไม่ใช่คุณมาทำ quest แล้วคุณจะได้ stat มานะ ไม่ใช่นะครับ คุณต้องให้ ตัวอะไรตีก็ได้ ค่า stat จะเพิ่มขึ้น ค่าหมัด คุณก็ต้องต่อยหมัดเนี่ยหมัดหมัดอะไรวะหมัดนี่เนี่ยคุณต่อยนะเห็นปะมันจะเพิ่มขึ้น ค่านี้กดเลข2ยิง sniper นี่ปะมันจะเพิ่มขึ้น ค่าซอสปึ๊บนี่มันจะเพิ่มขึ้น เลขสี่ เลขสี่ เลขสี่อ๋อไปตกปลา <laughs> นะครับแล้วก็ฮาคิคือเราจะใช้ฮาคิ ถึง ฮาคิกดเลยนะผมลืมละ แป๊บนึงนะผมขอดูก่อนฮาคิกด R กด R นี่ฮาคินี่มันจะเป็นของฮาคิเนี่ย เป็นหลอดฮาคิ นี่ฮาคิก็จะเพิ่ม เอาไงคือ การฟาร์มเหมือน สตีฟ One Piece หมดทุกอย่าง นะครับ คือการ ประมาณนี้เราจะฟาร์มแบบที่นึงรัดนะครับ ก็ไลค์แชร์ subscribe ด้วย EP ทุย EP 2มาแน่ๆถ้าใครฝง ทุยถ้าใครฟังผมไม่ทันไม่รู้เรื่องขอประทานไปด้วย นะผมเป็นคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง คลิปนี้เพียงแค่นี้แหละ บ๊ายบาย